คิดว่าเตรียมตัวช้ากว่าคนอื่นครับ แต่ว่าต้องบอกเลยว่าที่เตรียมตัวทันเนี่ยก็เพราะว่ามีพี่ๆ Mango คอยช่วยครับผม สวัสดีครับ ชื่อเจ้านายครับ ไปเรียนต่อที่ Warwick สาขา Business Analytics ครับ รู้ตัวว่าอยากเรียนต่อปอโทเนี่ยตั้งแต่ตอนปี สาม แล้ว แต่ว่าพอเรามาสมัครจริงๆเนี่ยคือหลังจากที่เราทำงานไปแล้ว หนึ่ง ปี ก็เราก็เริ่มหาเอเจนซี่ก่อนเลยว่าเราอยากจะเออใช้เอเจนซี่ที่ไหนดี แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยเราก็ได้รับการแนะนำจากเพื่อนร่วมงานว่า เออเนี่ยลองดู Mango สิ Mango ดีนะ พี่ๆใจดีอะไรเงี้ยตอบแชทไวเออในการที่เราอยากจะเข้าไปที่ U เนี้ยเราต้องใช้เอกสารอะไรบ้างครับผมโดยรวมเนี่ยก็คือใช้เบ็ดเสร็จเวลาประมาณ หนึ่ง เดือนเนาะ list เอกสารเนี่ยด้วยความที่มันก็ค่อนข้างจุกจิกนิดนึง แต่ว่าพี่ Mango ก็คอยช่วย support ทุกอย่างเลย เพราะว่ายิ่งเราสมัครช้าเนี่ยเราก็จะยิ่งได้รับ offer ช้า พอได้รับ offer ช้าเนี่ยหอเนี่ยมันก็จะเริ่มหาที่อยู่ยาก แต่ว่าถ้าเราสมัครเร็วเนี่ยติดต่อกับพี่ Mango ไวๆเนี่ยเราก็มีตัวเลือกมากขึ้น เราก็อาจจะได้หอที่ราคาดีถูกอยู่ในโซนที่ปลอดภัยมากขึ้นครับผมถ้าเป็นสาขาที่ผมสมัครเนี่ยจะใช้ band เจ็ดครับผมต้องคอยเช็คอีกทีนึงนะครับว่าแต่ละสาขาเนี่ย IELTS requirement เป็นยังไง ซึ่งบางทีมันก็ค่อนข้างจะละเอียดแล้วก็ยุ่งยากนิดนึง ด้วยความที่เรามีพี่ Mango อยู่เนี่ยเราก็สบายใจได้ครับในการสมัครที่จะได้ทุนกลับมาเนี่ยนะครับก็คือเหมือนอัปเดตตัว ซี วี เราให้เป็นปัจจุบันมากขึ้น แต่ว่าหลักๆที่เทคนิคที่ผมใช้เนี่ยคือโฟกัสไปอย่างหนึ่งเลยว่าเรามี achievement อะไรบ้างหนึ่งอย่างที่มันเด่นๆเลยอะครับมาเขียนบรรยายเพิ่มเติมว่าเอ้ยทำไมสิ่งเนี้ยมันเด่นมันดีกว่าผู้สมัครคนอื่นยังไงครับผมโอ้ยตอนนี้มีเพื่อนเยอะเลยครับ <laughs> เรียนต่อ Warwick ตอนแรกเนี่ยก็ก็คือยังไม่มีหรอกครับ แต่ว่าพี่พี่ Mango เนี่ยก็มีจัดอีเวนต์หลาย ๆ อย่างถูกไหมครับ ก็ทำให้เราเนี่ย get to know เพื่อนคนอื่น ๆ มากยิ่งขึ้น ก็เป็นโอกาสดีที่เราจะได้รู้จักเพื่อนร่วมสาขาร่วมร่วมคณะด้วยครับผมก็เลยมาเลือกจบที่ Mango ครับผมเรียนต่ออังกฤษคิดถึงพี่ Mango ครับผม